โอ้ยสุโกย สวัสดีครับ กลับมาแล้วกับเกมงำงำหันษา อุ้ย What this? You discovered it. A new patch. Imagine this cool stuff. You find all the bigger creature or skeleton. ว่าง่ายๆ เก็บแล้วได้ของจบป่ะ ไม่ใช่ฮะ เก็บแล้วเราจะได้เซลล์พวกกระดูกพวก DNA และที่เขาบอกเมื่อกี้คือ ถ้าเจอพวกกระดูกอันใหญ่ๆ ของจะยิ่งแร่ อันนี้เราเก็บไปก่อน เฮ้ยอะไรอะไม้ เก็บไม่ได้ แล้วมึงจะสร้างมาทำขี้เกลืออะไร อ๋อ ไม่แปลกเราไม่มีแขนใช่ปะ <laughs> เรามีแต่ตีน เย่ตีน ตอนนี้ มันบอกให้เรา find a new pet to evolve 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 อ่านผิดอ่านถูกขอไปกูไม่เก่งอังกฤษ มา เฮ้ย งอ นี่ใครอ่ะ นายเจอ special แล้วสัตว์ special พิเศษ คุณสามารถ care to make a friend จะทำให้เป็นเพื่อนหรือศัตรู foe กับ friend เอาอะไร คนอย่างผมเนี่ยนะ <laughs> เพื่อนครับ <laughs> เดี๋ยวสู้แล้วโดนลุม ช้างน้อยกลอยใจ <laughs> ตอนนี้เรายังเป็นคนต้องสงสัยอยู่ฮะ ต้องการ ค่าความเป็นเพื่อนมากกว่านี้ ความเป็นเพื่อน เอ้ยได้ตังค์ด้วยเว้ย10 บาท ใช่ตังค์ปะ น่าจะ ตังค์หรือค่าประสบการณ์นะไม่รู้25 บาทแล้วตอนนี้25 บาทมึงเรียกค่าประสบการณ์25 บาท เยสได้ตีน จัม2เต้น speed โอ้ my god นี่มันตีนดีๆนี่เอง ตอนนี้ช้างน้อยก็ใจนะ เฮ้ยอะไร ถอยครับถอยถอย อย่าพลาดเจ ของดีๆอย่างนี้เราต้องไม่พลาด ของดีๆอยากจะบอกว่าตอนนี้ร้อนชิบหายเลยอุ๊ย กระดูกครับกระดูก ขอนะ ผมอยากรู้ว่าจะเป็นไงถ้าเราไฟดู มาใครจะไฟกับฉัน skill 2เพื่ออะไรวะนะ ชาร์จ สกอย แกจะไฟกับฉันเหรอฉันคือช้างน้อยกลอยใจเงอะ มีเงอะด้วย แลกหมัดกัน victory แหม มีคำรามด้วย อร่อย อ้าวกลัวเหรอ กลัวใช่ไหมกลัวเอาเราถอยให้ ถอยก็เหี้ยแล้ว7 บาทกูก็เอา เฮ้ยเย่ตัวใหญ่ขึ้นแล้ว ช้างน้อยเริ่มขยายตัวละเงอะเฮ้ย อ๋อจากสมองน้อยกลายเป็น สมอง น้อยๆ <laughs> เหี้ยไม่ใช่ละ โอเคครับเราสามารถแพ็ค อ๋อหรืออ๋อแพ็คที่ว่านี่คือเอาเพื่อนด้วยหรือเปล่าเฮ้ยตัวอะไรวะ นี่เผาอะไรอ่ะ มันดุนะเนี่ยเผาพวกนี้เราไม่ควรจะไปยุ่งกับมันนะเอาเป็นว่าเรา เก็บกระดูกตรงนั้นแล้วรีบไปดีกว่าไม่เอานะเราไม่สู้นะเราไม่สู้คน เรามาของเอ้ยตรงนั้นก็มีกระดูก เรามาสายเก็บของเฮ้ยมันจะมาหลอกอย่านะช้างน้อยไม่สู้คนนี่หันตูดให้แล้วก็วิ่งหนี <laughs> ดูมันวิ่งไล่ ได้กู อีกูยอมมึงก่อนนะกูยอมมึงก่อนนะนี่กูเดินถอย <laughs> เดินเอียงแล้ว <laughs> นี่มันปูชัดๆเฮ้ยลากไปให้คนในหมู่บ้านช่วย โอ้อย่า บ้าน มา บ้านกูอยู่ทางไหนตามมา ให้มึงกัดไปก่อนได้ใจไปก่อนมาดิเร็วๆอีกนิดนึงก็ถึงแล้ว บ้านใครอยู่นะบ้านกูทางนี้ ไหนอะ บดีโหมึงกากนี่หว่าไอ้สัส ห้าวะตีแล้ววิ่ง เฮ้ยมันไม่ตามแล้ว อะไร ไม่ตีแม่งช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยถึงแล้วบ้าน ถึงบ้านแล้ว ช่วยด้วย ชิบหายแล้วคนในบ้านไปไหนหมดไม่น่าห้าวเลยผมขอโทษอย่า ช่วยกูด้วยโอ้ไม่ บ้านเพื่อนเราบ้านเพื่อนเราช่วยด้วยเพื่อน Victory ได้เวลาแล้วมันถึงเวลาแล้ว ที่รัก เฮ้ยจะบัดอะฮึจะฮึเฮือหัวหัวชอหัวนี่สายก้นด้วย เออดะฮึจะตะดะหัวลักสกะดืย อืม อืม อ๋อ ไม่ใช่วะ เอ้า เฮ้ย นี่เราตัวเมียเหรอเฮ้ย อ้าว เราวางไข่ได้ด้วย แหม เอาเป็นว่า สัตว์ในยุคนั้นมันสามารถวางไข่ได้ทุกเพศแล้วกัน เนียนไหมล่ะแต่งเรื่อง อ๋อนี่สามารถลองเดินได้ฮะ <laughs> เดินวน <laughs> โอเค เราจะมาทำให้ช้างน้อยกลายเป็นช้างที่แท้จริง ขั้นแรกช้าง ต้องหัวแบบนี่ช้างมันต้องอย่างนี้ เนี่ย งาต้องโอ้โหไม่ใช่แล้วไม่ใช่ เอาไว้กับตัวเลย นี่ได้แล้วเอ้ยเริ่มเหมือนละเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้ นี่ช้างมันต้องอย่างนี้นี่ช้างนี่สูงๆอีก ผมจะ <laughs> นี่ช้าง เนาะเหมือนไหมล่ะช้างติดปีกเคยเห็นว่า เดี๋ยวมันไม่มันต้องช้างมันต้องอวบกว่านี้ดินี่มันยังอวบไม่พอ ได้ละช้าง <laughs> โอเคชื่อของช้าง ช้างใหญ่ ชื่ออะไรดีวะ ช้างใหญ่ ช้างใหญ่มากๆ <laughs> มา เราอ๋อมันสอนเราใช้ท่ารับท่าพ่นพิษ นี่ ดีมากลูกดีมากนั่นแหละทำอย่างนั้นแหละ ชนลูก ดีมากลูกดีมากดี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  เต้นลูก ดีมากลูกดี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 ทีหลังจะได้ทำอีกเป็นเย่เย่เย่ เย่ เหนื่อย ไป เฮ้ยเราช้างบินได้คุณผู้ชม นอนช้างบินได้ครับ นอนช้างบินได้ครับ เคยเห็นช้างบินไหมครับ นี่ตัวอะไร คันคุกโคก แก <laughs> กระจอกนี่แหละฉันชอบฉันจะได้ลองท่าใหม่ยังไกลไม่พอ เฮ้ยสาย damage เราสายช้างสาย damage แทงเว้ยแทงเอางาชนมันเอางาทิ่มมันกิน อ๋อช้างกับลำ งำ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  อ๋อ จิ้ม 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 ท่าจิ้มคนน่าสงสารมากเหมือนช้างล้ม มาครับจากการที่เราวิวัฒนาการมาขนาดนี้แล้วเราต้องสู้ไอ้พวกนี้ได้แล้วมาไอ้พวกเว้นเดี๋ยว ช้างสายอาถรรพ์หนู ยิง กลับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าไม่ใช่เลยเฮ้ยเดี๋ยวกูจะกลับมาไอ้พวกเว้นฝากไว้ก่อน มามึงกูได้พวกละตัวหนึ่ง <laughs> หลายคนอาจจะสงสัยนะวิธีเอาพวกทำยังไงก็ร้องเพลงกับมันหรือเต้นกับมันนะจนเต็มเหมือนกับตอนเราผูกมิตรนะฮะ เราก็จะได้ลูกน้องมาไอ้แพ็คที่ว่านี่ก็คือมันจะมีช่องบอกว่ามึงจะขัน ก็ไอ้ตรงนี้นะครับจะบอกตามจำนวนช่องว่าเราสามารถเอาเพื่อนไปได้กี่คนเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็น เอาเฮ้ยปิดเผาปิดเผาลูกปิดเผาเผาไหนเรา เผาไหนที่มันหาเรื่องเรา ไม่ใช่มันหาเรื่องเราดิเราหาเรื่องเขา ตายครับ มาครับตอนนี้ผม A1 และ A2 พร้อมที่จะประจันบานกับพวกมันนะครับ เราจะเปิดด้วยการสตันนะครับ มันกำลังเหวอครับ ช่วงมันเหวอเนี่ยครับมา ฆ่ากันเพื่อนช่วยยิงเพื่อน ชนนะเพื่อน ยิงพิษยิงพิษ กูมาสองคนอ้ายมาสองคน เราเป็นช้างห้าวครับเราต้องไฟต่อไปครับ เอานี่เผาอะไรเลย โอ้มันอารมณ์ไม่ดีนะครับตรงนี้มันเขียนบอกครับ เราอารมณ์ไม่ดีอ่ะไม่ดีอ่ะ อารมณ์ไม่ดีอ่ะ ไม่ดีอ่ะยิงพิษไป ใส่ตัวนี้ ใส่ดิใส่เข้ามา เอาเพื่อนถอยหน่อยยิงพิษ นั่นนะสวยเฮ้ยเราใกล้ตายแล้ว เราใกล้ตายแล้วเพื่อนใจเย็นเพื่อน กินไปกินกินกิน เพื่อนเราตีเรากินเฮ้ยอย่าตายเพื่อนไม่แกฆ่าเพื่อนช้างฉัน กินตัวนี้กันกินตัวนี้
โดนซ้ำเลย
เราก็เกิดใหม่ครับเอาเฮ้ยเฮ้ยไปไหน กูไม่อยู่มันแล้วโลกใบนี้มันโหดร้าย อ๋อ bye bye เลยจ้ะ bye bye
เงอะไปเบยเงอะเงอะไปเลย
ทีนี้กูต้องเลี้ยงลูกอีกเจริญละเฮ้ย <laughs> ช้างอะไรวะเนี่ย ดินทรายครับดินทราย ข้าศึกต้องแพ้เราโอ้นี่พันอะไรวะเนี่ย โอ้เลือด32ผมเอาแค่กระดูกก็พอแล้ว นายว่ายังไงฮะ A2 ฉันว่าเราถอยเถอะ <laughs> ไม่เราต้องสู้เว้ย เดี๋ยวนะเราต้องเก็บของก่อนเราต้องเคลียร์ของก่อนตายแล้วจะได้ไม่เสียของ ลูกกระตาเว้ย พร้อมยัง สายอาถรรพ์ คุย ทำเป็นคุยก่อนนะแล้วก็ถอยออกมาสักโอ้ยมันมา เฮ้ยมันเอาว่ะ มึงเอาเหรอ damage ไม่น่าจะมีครับ พวกมัน damage น่าจะเบามากๆ แล้วว่ายังไง A2 กูว่าตอนนี้มึงหลอนหนักเลยวะ ฉันก็ว่าอย่างนั้นเลย A2 โอ้ โอ้ฉันบินได้ A2 A2 ตายตั้งนานไอ้ควาย A double A ไอ้นั่นเผาอะไรอ่ะ สวัสดีช้างบินได้ครับ โอ้โหเผ่านี้ดูท่าอารมณ์ดีดี เรารีบเอาของเข้าไปดีกว่าฮะ ใจเย็นๆครับผมแค่ช้างน้อยที่ผ่านทางมา เฮ้ย เรามาดูเซลล์ช้างอ่ะอ๋อโอ้โหนี่ช้างเหรอเนี่ย <laughs> นี่ครับเจ้าช้าง <laughs> มีหูแล้วตัวอวบด้วยผมจะตั้งชื่อมันจากช้างกลายเป็น ชื่ออะไรดีวะ อ๋อ <laughs> การกล้วยไปเลยมา เรียกเหงื่อกันได้ทั้งตัวเลยตอนนี้แฉะมากเลย อากาศกำลังดีดีฮะร้อนชิหายเลย นี่อากาศดีเลยเนี่ย ก็วันนี้คงต้องพอแค่นี้ก่อนสำหรับใครที่ชอบเกม Spore ก็ อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อ channel ทุยเพื่อคลิปต่อไป นะฮะเอาตก นี่ท่าน่ารักเป็นไงล่ะ เหมือนช้างที่หายเลยช้างตกมัน เยสได้ท่าใหม่ นี่ช้างโจมตี <laughs> โอเคครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ ไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ